เอาแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ มันสำปะหลังราคาเริ่มขึ้นแล้ว 1 บาท 50 1 บาท 50 ปิดปั๊บก็ขึ้นเลยนะครับ ปิดช่องชายแดนกัมพูชา ช่องเขมรนั่นแหละนะ โอ้ย นี่คือความจริงนะ ความจริงที่ผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการทั้งๆ ที่รัฐบาลให้ทุนมา ให้ผู้ประกอบการรับซื้อมันสำปะหลังจากเกษตรกรไทย แต่ผู้ประกอบการไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย เขาไปรับนู่น รับมันสำปะหลังมาจากประเทศกัมพูชา วันละ 100 เที่ยวนะ ทั้งหมดนะ เท่าที่เห็นนะ นับดู แถวๆ สระแก้ว แถวๆ นี่ ช่องจอมตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ โอ้โห ทะลักมามากเลย มันสำปะหลังมาสู่ไทย ทีนี้ใครรวย นายทุนรวย เกษตรกรไทยยากจนเหมือนเดิมนะ แต่เศรษฐกิจอยู่ที่ไหน อยู่ที่เกษตรกรชาวกัมพูชา โอ้โห อะไรจะอย่างนี้ อะไรจะขนาดนี้ รัฐบาลเล็งยังไงนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะ ทั้งที่ตอนนั้นรัฐบาลบอกว่าจะให้ทุนกับนายทุน จะให้ทุนกับผู้ประกอบการมารับซื้อมันสำปะหลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นราคามันสำปะหลังให้มันดีขึ้น แต่ที่ไหนได้มันก็เหมือนเดิม เพราะนายทุนหรือผู้ประกอบการรับเอาแล้ว เขาไม่ได้ซื้อจากเกษตรกรไทยเรา เขาไปซื้อจากเกษตรกรกัมพูชา อะไรอย่างขนาดนี้ โอ้โห เสียหายหมดเลย พอปิดปุ๊บ นี่ เริ่มขึ้นแล้วนะ โอ้โห ก็เหมือนกับว่าพระเจ้าช่วย เหมือนกับว่าข้างบนมองเห็นอะไรมันคืออะไรใช่ไหม <laughs> นี่แหละ ข้างบนมองเห็นแหละว่าอะไรมันคืออะไร ในที่สุดก็ต้องปิดชายแดน เมื่อปิดชายแดนแล้ว เขมรก็เอาสินค้ามาขายไม่ได้นะครับ และสินค้าไทยเราก็ทยอยส่ง ทยอยส่ง ถึงแม้ว่าขาดส่งตลาดโลกก็ไม่เป็นไร เราก็ค่อยๆ ส่งอย่างนี้แหละ ผู้ประกอบการเขาก็เดือดร้อน เขาเคยได้กำไรเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้เขาได้กำไรน้อย เขาก็บ่นโพสต์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เรื่องขาดทุนก็เป็นเรื่องของเขา เรื่องกำไรน้อยก็เรื่องของเขา แต่เกษตรกรเราเนี่ยสิจะตาย เพราะว่ามันสำปะหลังนะ มันสำปะหลังราคาถูก แต่ถ้าปิดด่านอย่างนี้ราคาก็เริ่มจะขึ้น และเราก็จะหามันสำปะหลังมาป้อนโรงงานตามธรรมชาติ คิดว่าประเทศไทยเราคงมีนะ มันสำปะหลังคงมีพอนะ ถ้าผู้ประกอบการรัก ถ้าผู้ประกอบการไม่กดราคา ไม่เอาเปรียบต่อเกษตรกรไทย นี่ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ถ้าคลิปนี้ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็หากท่านใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมันสำปะหลัง อนาคตมันสำปะหลังของไทยจะเป็นอย่างไร หรือ การปิดช่อง ของกัมพูชากับไทยเรานะสมควรไหมนะ สมควรจะให้มีตลอดต่อไปไหม ที่ปิดอย่างนี้ทำให้ เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังของไทยเรานั้น มีโอกาสที่จะ ลืมตาอ้าปากได้จริงหรือไม่ เพราะราคามันสำปะหลังทุกวันนี้มันอยู่ที่ผู้ประกอบการกำหนดนะครับ เขาอ้างว่าเปอร์เซ็นต์น้อย เปอร์เซ็นต์มาก เปอร์เซ็นต์เท่านั้น เปอร์เซ็นต์เท่านี้ สู้มันสำปะหลังเขมรไม่ได้ เขาว่าอย่างนั้น เคยได้ยินมาแล้วนะครับ แล้วแต่เขาจะว่า แล้วแต่เขาจะ วัดนะ พวกผมไปวัดดูแล้ว ทั้งๆ ที่วัดทีนี้มันก็จริง มันก็ได้ขนาดนี้ แต่พอไปวัดกับเขา เขาบอกว่าไม่ได้เปอร์เซ็นต์แป้ง ไม่รู้จะทำยังไงนะ นี่โดนกดดันอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ขอ ความคิดเห็นนะครับ ขอความคิดเห็นมาฟัง สักหน่อยนะครับ หากท่านใดมีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์มานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมันสำปะหลังนะครับ ก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับ การปิดด่านครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ